มาเด้อขวัญเด้อ มาเด้อขวัญเด้อคือ เอาขวัญมาบ้าน เบิดทุกเบิดโศกแล้ว รอดตายแล้วก็กลับบ้าน เนาะพี่น้องชาวเหนือก็ไม่ต่างกันพี่น้องชาวใต้ก็เหมือนกันถือว่าเรารอดตายแล้ว ก็ให้ขวัญ ดี มีกำลังใจต่อไป แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ปรบมือให้กับทางกองทัพอากาศแล้วก็นักบินทุกคนหน่อยที่พวกเรากลับมานะ ปรบมือให้สื่อมวลชนที่เป็นห่วงเป็นใย สื่อมวลชนก็ติดตาม ตรวจสอบ จี้การทำงานของเจ้าหน้าที่ถ้าเจ้าหน้าที่ทำงานบกพร่องสื่อมวลชนก็ทำหน้าที่ในการ กระตุ้นกระตุกต่อว่าให้ โดยรวมแล้วทุกคนก็เห็นใจพวกเราแล้วก็ช่วยกันทุกฝ่ายนะครับต่อไปนี้มีอะไรก็เข้าใจว่าจะมีระบบการติดต่อสื่อสารกันอยู่ มีอีกไหมเพื่อนเราที่ อยากกลับมาแล้วไม่ได้มา เยอะไหม ปัญหาคือเท่าที่ทราบคือการเดินทางออกจาก หน้างาน มาสนามบินนี่ยากไหม เอามายาก วันนี้เรากำลังคิดแผนใหม่อยู่ว่า กำลังจะเอาเครื่องบินซีของเราซึ่งมันบินไกลไม่ได้นี่ ไปลำเลียงจาก ในประเทศออกมาไว้ประเทศที่3มาไว้จอร์แดนมาไว้ไซปรัส มาซาอุมาดูไบกำลังคิดอยู่ แล้วคิดไปถึงขนาดว่าถ้ามันจำเป็นสถานการณ์มันตึงเครียดรุนแรง อาจจะได้เสริมด้วยทางเรือ กองทัพเรือก็อาจจะเอาเรือไปจอดรับ ซึ่งวันนี้ก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น โอเคครับ ก็อีกครั้งหนึ่งดีใจให้กลับบ้านด้วยความปลอดภัยอยู่กับครอบครัว โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ในฐานะวันนี้ถือว่าเป็นตัวแทน ของคนไทยเราทุกคน ที่ห่วงใยพวกเรา ก็ขอต้อนรับ การกลับบ้าน ของพวกเราด้วยความเรียบร้อยโดยสวัสดิภาพ ก็ขอเรียนให้พวกเราทุกคนนะครับว่าหนึ่ง เราคนไทยเนี่ย เข้าใจดีว่าการที่พวกเราทุกคนไปทำงานต่างประเทศ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือประเทศ การนำเงินเข้าสู่ประเทศอันนี้พวกเราทุกคนคำนึงตระหนัก แล้วพอเกิดเรื่อง เกิดปัญหาขึ้นมา ก็มันเป็นเรื่องโชคไม่ดีของเรา ที่เราไปทำงานแล้วเขาสู้รบ เป็นโชคร้าย แต่พอมันเกิดเหตุ ต้องเรียนให้ทุกคนทราบว่า ทางเมืองไทยไม่ได้นิ่งนอนใจ ก็ได้ความเป็นห่วงเป็นใย ทางรัฐบาล ก็ได้พยายามดิ้นรนทุกทางที่จะช่วยเหลือ ก็สั่งการมาทางกองทัพ กองทัพก็ พยายามเร่งรัดที่จะช่วย นั่นก็คือกองทัพอากาศเนี่ยมีเครื่องบิน ซึ่งก็ไม่มาก เครื่องบินเรามีเครื่องบินแอร์บัสที่เรานั่งมาเนี่ยลำเดียว แล้วก็มี C-130 เป็นเครื่องบินทหารลำเลียงอยู่ประมาณใช้ได้อยู่ประมาณ 6-7 ลำแต่เราก็เตรียมพร้อมตั้งแต่วันแรก พร้อมบิน พร้อมจะบินทันทีแต่ ปัญหาของมันก็คือว่า ทางอิสราเอลเขาไม่อนุญาต เราต้องได้รับการยอมรับหรืออนุญาตจากอิสราเอลให้บินถึงจะบินได้ เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจเขาว่าเขากำลังรบกัน ถ้าเครื่องบินเราบินไปอาจจะไปเกะกะ ทางยุทธการเขา เขาไม่ให้บินเพราะนั้นเป็นเวลาอยู่หลายวันที่เกิดเรื่อง พวกเราแจ้งความประสงค์จะกลับ แต่เราบินไม่ได้ ต้องรออนุญาตจากทางการอิสราเอล ก็ได้แต่ห่วงใยจนวันหลังๆมานี่ก็ได้รับอนุญาต พอได้รับอนุญาตปั๊บเราก็บินทันที ซึ่งวันนี้ก็บินอยู่หลายหลายฝ่าย กองทัพอากาศก็ได้ใช้แอร์บัสบิน ส่วน C-130 นี่ มัน บินยังไม่สะดวกเพราะต้องเติมน้ำมันอยู่ 2-3 ที่ แล้วเป็นเครื่องบินทหาร พอเป็นเครื่องบินทหารเนี่ย ไปบินผ่านน่านฟ้าที่ประเทศไหนก็ ต้องขออนุญาต ด้วยความยากลำบาก แล้วเผอิญเครื่องบินเรานี่ ก็เป็นเครื่องบินเครื่องยนต์เป็นตระกูลสหรัฐ ก็ ยากขึ้น เพราะคู่กรณีเขาอย่างที่เราทราบมันก็อนุญาตยากเพราะฉะนั้น รัฐบาลก็ใช้เครื่องบินพาณิชย์ เช่าเครื่องบินเอกชนเช่าเครื่องบินพาณิชย์ช่วยวันนี้การลำเลียงพวกเราจึงเป็นสองระบบคู่กันอยู่ ทางกองทัพก็ใช้แอร์บัสบิน ทางเครื่องบินพาณิชย์เราก็เช่าเหมาลำบ้าง พวกเราบางคนมาเอง ใจร้อน ซึ่งเราก็กลัวก็บินมาเอง ควักตังเอง แต่มาถึงเมืองไทยเราก็คืนตังให้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการช่วยเหลือ บนเครื่องเราก็จัด พยาบาลจัดแพทย์จัดหน่วยดูแลพวกเราเต็มที่ นะครับอันนี้ให้เข้าใจว่าหนึ่งรัฐบาลไม่ทอดทิ้งกองทัพทำเต็มที่แล้วพอมาลงวันนี้แล้วเนี่ย เราก็พยายามดูแลเรื่องตรวจสุขภาพตรวจสภาพจิตแล้ววันนี้ก็มีกระทรวงแรงงานมาด้วย กระทรวงแรงงานเขาก็พร้อมที่จะจ่าย ให้พวกเราทุกคนเบื้องต้นก่อนนี่คนละ 15,000 ประมาณนั้นนะฮะเท่าที่ฟัง โดยไม่ต้องไปสอบสวนอะไรก็ให้ก่อนเบื้องต้น นะครับกระทรวงพัฒนาสังคมวันนี้ก็ มาดูแลเรื่อง ค่าใช้จ่าย ค่ารถค่ารากลับบ้าน แล้วกลับไปถึงบ้านเขาก็จะมีกระบวนการติดตามดูแลพวกเรา นะครับแล้วกระทรวงแรงงานก็เท่าที่ผมทราบจากรัฐมนตรีซึ่งวันนี้ท่านติดภารกิจไม่ได้มาเนี่ย พอเรากลับมาแล้วเนี่ยกระทรวงแรงงานก็จะต้องสำรวจพวกเรา ใครประสงค์จะกลับไปอีก ก็แจ้งไว้ ถ้าเหตุการณ์มันสงบ สัญญายังเหลือ จะกลับไปอีกก็คุยกับกระทรวงแรงงาน ถ้าไม่อยากไป ไม่อยากไป จะไปประเทศอื่น จะไปที่ไหน แก้ปัญหา กระทรวงแรงงานเขาก็บอกว่าพร้อมที่จะหางานให้ อันนี้คือระบบการดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมีกำลังใจ แล้วกลับบ้านด้วยการมีกำลังใจแล้วก็อยู่กับครอบครัวทำมาหากินต่อไป ทราบว่าเป็นคนอีสานเยอะใช่ไหมฮะ ใครเป็นคนอีสานยกมือหน่อย แมนเบิร์ต ใครภาคเหนือ ภาคเหนือครับ ภาคใต้ ใต้เนาะ ถ้าคนอีสานเขาจะบอกว่า มาเด้อ ขวัญเด้อ มาเด้อ ขวัญเด้อ คือเอาขวัญมาบ้าน เบิดทุกข์เบิดโศกแล้ว รอดตายแล้ว ก็กลับบ้านเนาะ พี่น้องชาวเหนือก็ไม่ต่างกัน พี่น้องชาวใต้ก็เหมือนกัน ถือว่าเอารอดตายแล้ว ก็ให้ขวัญดี มีกำลังใจต่อไป แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ปรบมือให้กับทางกองทัพอากาศ แล้วก็นักบินทุกคนหน่อย ที่พวกเรากลับมานะ ปรบมือให้สื่อมวลชนที่เป็นห่วงเป็นใย สื่อมวลชนก็ติดตาม ตรวจสอบ จี้การทำงานของเจ้าหน้าที่ ถ้าเจ้าหน้าที่ทำงานบกพร่อง สื่อมวลชนก็ทำหน้าที่ในการกระตุ้นกระตุกต่อว่าให้ โดยรวมแล้วทุกคนก็เห็นใจพวกเรา แล้วก็ช่วยกันทุกฝ่ายนะครับ ต่อไปนี้มีอะไรก็เข้าใจว่าจะมีระบบการติดต่อสื่อสารกันอยู่ มีอีกไหมเพื่อนเราที่อยากกลับมาแล้วไม่ได้มา เยอะไหม ปัญหาคือเท่าที่ทราบคือการเดินทางออกจากหน้างานมาสนามบินนี่ยากไหม เอามายาก วันนี้เรากำลังคิดแผนใหม่อยู่ว่า กำลังจะเอาเครื่องบินซีของเราซึ่งมันบินไกลไม่ได้นี่ ไปลำเลียงจากในประเทศออกมาไว้ประเทศที่สาม มาไว้จอร์แดน มาไว้ไซปรัส มาซาอุ มาดูไบ กำลังคิดอยู่ แล้วคิดไปถึงขนาดว่าถ้ามันจำเป็นสถานการณ์มันตึงเครียดรุนแรง อาจจะได้เสริมด้วยทางเรือ กองทัพเรือก็อาจจะเอาเรือไปจอดรับ ซึ่งวันนี้ก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น โอเคครับ ก็อีกครั้งหนึ่งดีใจให้กลับบ้านด้วยความปลอดภัยอยู่กับครอบครัว โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ